สไมล์ ภาลฎา เผยปมในใจคนหนึ่งที่เรียกเขาว่าแม่แต่เขาคิดเรื่องชู้สาว บอกผู้ใหญ่กลับไม่มีใครเชื่อถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ทุกวันนี้ยังเจอยอมรับตัวสั่น เพราะฝังใจ โดย สไมล์ ภาลฎา อดีตเดอะสตาร์แปดมานั่งพูดคุยในรายการ The Talk อี พี ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ดำเนินรายการโดย ตั้ม วราวุธ และ โดมจารุวัฒน์เผยปมในใจเล่าว่า พี่คนหนึ่งที่เราเรียกเขาว่าแม่ แต่เขาคิดเรื่องชู้สาวกับเรา ร้องไห้ ตั้ม เขาเป็นผู้หญิง สมาย ใช่เขาเป็นผู้หญิง ตั้ม แน่นอนอยู่แล้วเด็กวัยสิบห้ามันใสมากๆเราเข้ามาเขาดูแลเรา สมาย มันผ่านมานานแล้วแหละก็ให้อภัยเขาไปแล้ว สมาย มันมีอยู่วันหนึ่งที่หนูไปหาพี่โดมร้องไห้กับพี่โดม แต่ที่มันแย่ตอนนั้นคือ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่มีใครเชื่อเพราะพี่เขาดูเป็นคนดีมากที่จะทำอะไรแบบนั้น ตอนนั้นก็เฟลไปเลยกับหลายอย่างและกลัววงการนี้มากนึกถึงวันได้เข้ารอบเดอะสตาร์คิดว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะต้องดีแน่เลยแต่ผ่านไปหกเดือนเท่านั้น สุดๆ เขาขอโทษต่อหน้าผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่บอกว่าพี่จะรู้ได้ยังไงว่าเธอไม่ได้โกหกซ้อนโกหกเพื่อให้เด็กคนนั้นรอดความผิดไปได้พี่เขาก็ขอโทษแล้วเอาพวงมาลัยไปไหว้แม่หนูและขอลาออก ทุกวันนี้ก็ยังเจอเขานะก็รู้สึกว่าต้องให้อภัยเขาแต่เวลาเจอเขาก็ตัวสั่น มันเป็นความฝังใจ ถ้าเขาดูอยู่นะหรือผู้ใหญ่ท่านไหนดูอยู่หนูไม่ได้โกรธไม่ได้รู้สึกแย่ที่พี่ไม่ได้เข้าข้างหนูฮานุเข้าใจว่าณเวลานั้นมันเชื่อยากจริงๆเพราะเขาก็เป็นคนดีมากไม่มีทางจะทำอย่างนั้นซึ่งวันนี้หนูก็มูฟออนแล้วแหละ